สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ก็ อี พี นี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมว่าจะพาทุกคนนะไปหาจับเจ้า Argentavis กันนะครับทุกคน อ่า คือเจ้าเทอร่าโนดอนอ่ะถามว่าดีไหมก็ดีนะครับเนี่ย แต่น้ำหนักของเจ้าเทอร่าโนดอนเนี่ยจะน้อยมากเลยนะครับเนี่ยอย่างของผมเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่สามร้อยหกสิบเอ็ดนะครับนี่ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวไปหาจับเจ้าอาเจนสักตัวนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยผมอยากไปจับไดโนเสาร์เอ่อตัวใหม่ๆบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อมังกรเนี่ยไม่รู้จะจับได้ไหม <laughs> เออ นี่นะครับ อ่ะแล้วที่สำคัญวันนี้นะครับ ผมจะไปหาเอ่อทำเลนะครับ อยู่กลางๆแมปเนาะในการสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านใหม่นะ อยู่ประมาณกลางๆแมปแล้วกันนะครับ ทุกคน อ่า ก็ไม่รู้ตรงไหนสวยๆบ้างนะครับ ก็จะไปสร้างแถวๆนั้นนะ ตอนนี้นะครับผมก็เอ่อได้ไปฟาร์มทรัพยากรมาหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่มุกนะ แล้วก็ฟาร์มรังวีเวอร์นะครับซีเมนต์นะ อ่า นี่นะครับ เราก็เจออาเจนแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าอาเจนมีเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะ เออ ผมอยากได้สีสวยๆอ่ะ เดี๋ยวดูเลเวลตัวนี้ก่อน ไหนอะเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบอย่างนะครับ อยากได้แบบเป็นร้อยนะครับทุกคน <laughs> อ่า ดูตัวนั้นสิห้าสิบห้าเอง โอ้โห น้อยจัด บินหาต่อ <laughs> ก็อาเจนทวิตก็จะเกิดทั่วไปนะครับ ผมก็เจอน้องแบบทั่วๆไปเลยนะ อ่า เนี่ยตรงนี้ก็สวยนะ แต่พอดีว่ามันไม่ไม่ไกลจากแมปเท่าไหร่นะครับทุกคน อันนี้ตัวตัวที่ผมดูหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ไหนอะไปไหนละ โอ้โห อยู่นี่ เอาเอาไม่เห็นอีก เอา <laughs> โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาแถวแถวภูเขาสูงๆนะครับ ผมอยากได้เลเวลสักร้อยขึ้นนะสองร้อยยิ่งดี สามร้อยก็ดี <laughs> อ่ะ ก็นี่นะครับทุกคน พอดีว่า map นี้เป็น map ที่ใหญ่นะครับแล้วผมไปสร้างบ้านอยู่ริมทะเลเนาะ นั่นก็คืออยู่ขอบขอบ map เลย คราวนี้เวลาแบบเราไปหาฟาร์มทรัพยากรหรือว่าจับไดโนเสาร์เนี่ย มันลำบากนะครับในการพาน้องกลับเนาะ ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านไปด้วยนะครับบริเวณแบบ อ่ากลางกลาง map แล้วกันอะไรอย่างนี้นะ อ่ะตอนนี้เราหาอาเจนก่อน อาเจนน่าจะอยู่แถบ ภูเขาหรือว่า อะไรอ่ะ วิตัวนี้โอ้เดี๋ยวค่อยมาจับกันนะครับทุกคน เป็นตัวใหม่นะที่ดูแลเอ่อที่เป็นลูกพี่ของคาโน่นะ <laughs> อ่ะ อันนี้อะไรถ้ำหรือเปล่าอ่ะใช่ถ้ำไหม ใช่ถ้ำหรือเปล่าทุกคน ถ้ำไหม เอ่อ เดี๋ยวนะ อุ้ยมีหมีมีอะไรใช่ถ้ำเลยเนี่ย อ่ามันก็เป็นถ้ำอ่ะนะ แล้ว artifact อยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> เดี๋ยวบินสำรวจดูก่อนนะครับทุกคน เออ อีอีอี โอ้โหมันเป็นแบบเหมือน ถ้ำแบบ จะใช่แบบถ้ำแบบ artifact หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอ่อบินไปดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทำไมลึกจังอ่ะ เออโอ้โห ไม่เจอครับทุกคน <laughs> อ่าก็ถือว่าเป็นถ้ำนะครับเดี๋ยวผมต้องไป หาข้อมูลเกี่ยวกับถ้ำหน่อยนะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราบินไปหา Argentavis กันหน่อยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอน้องแล้วเลเวลสูงๆแล้วเดี๋ยว ผมค่อยตัดกลับมาแล้วกันนะครับผมโอเคครับ อ่ะ โอเคครับผมก็ได้บินมาสักพักนะนะครับก็ได้มาเจอ หนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะตรงบริเวณนี้นะเลเวล อยู่ที่ร้อยร้อยสามสิบห้านะครับผม อ่า นี่นะครับ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ กวางเหรอ กวางหรือว่าอะไรอ่ะอุ๊ยเหมือนผีเสื้อ <laughs> อ่ะเราไปไหนละอาเจน อ่าอยู่นั่น เดี๋ยวเราบิน ล่อน้องมาก่อนแล้วกันนะครับนี่ ลากน้องมา นั่นหน่อยหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นไดโนเสาร์ดูร้ายแบบเต็มเลยนะอ่า นี่ ลากมาบริเวณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำการ ลงนะครับแล้วก็ให้เจ้าเทอร่าโนดอนแทงนะครับ ต่อ passive กันนะ วิเทอร่าไอเทอร์เบิร์ดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอีเทอร์เบิร์ด โอ้โหนู่นอาเจนอยู่นู่น อีเทอร์เบิร์ดอีชั่ว โอ้อีเทอร์เบิร์ดอยู่ฝั่งนู้นนะฮะนะเดี๋ยวเราลากมาทางนี้แล้วกัน ตามไหมเนี่ย โอ้โหอีเทอร์เบิร์ดมาอีกแล้ว โอ้โหดูเต็มเลย เอาไปด้านไหนดีเนี่ย เจนมานี่ อ่าเดี๋ยวไปยิงแถวๆหุบเขาแล้วกันนะครับทุกคน จืบจืบ อ่าลากน้องมาเลยนะครับ โอ้อีเทเลเบิร์ดโอ้โหเราไม่ตามอีก อืมมานี่ เสียเวลาไหมเนี่ยเออ มาดิ อ่ะเออยิงตรงนี้แหละอืม แทงหน่อยนะดอน หนูแทงหน่อยนะ โอ้โหเปิดประเดิมไม่โดนอีก โอ้โหไม่โดน อ่ะโดนแล้ว ให้ไอ้ดอนดอนแทงนะครับอ่า อุ้ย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 เดี๋ยวดิ อุ้ยยิงไม่โดนอีก อ่ามาดิ อืม อุ้ยหนี เอาหนีติดหนีติดก็โดนหนีติดก็โดน <laughs> หนีติดอะโอ้โหยิงโดนไอ้ดอน หนึ่งลูกนะครับ โอ้มาสลบแล้ว เอ่อเดี๋ยวไปหาเนื้อ เนื้อน่องกันนะครับทุกคน ไปดอนลง ไป วินี่ตัวอะไรอ่ะโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาเนื้อน่องก่อนนะครับทุกคนโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไปหาฟาร์มเนื้อน่องมาแล้วนะครับนี่ทุกคนเนี่ยผมอยากรู้เนี่ยมันตัวอะไรอ่ะ โอ้โหแสง เนี่ย water water คือตัวอะไรอ่ะ แล้วจับยังไงอ่ะ <laughs> ฮะ ทุกคน จับยังไงครับ ใครรู้นี่คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะเนี่ยนะ water นี่นะครับ มันคือ จับยังไงอ่ะ เออ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาป้อนอาหารให้ Argentavis ลูกของเรากันดีกว่านะครับทุกคน เอ่อ speed มาเนื้อน่องเนื้อน่อง เอาเนื้อน่องมาเยอะๆติดไหมเนี่ยน่าจะติดนะ อ่ะ จื อ่ะติดเลยนะครับทุกคน <laughs> อ่ะโอเคไม่ต้องตั้งชื่อผมจะไม่ตั้งชื่อนะครับจะเป็นชื่อเดิมๆของน้องเลยนะ อ่า จุด จุด เดี๋ยวเราใส่อานนะครับให้กับน้องกันนะ อาเจนนะครับ อ่าอาน โอ้น้ำหนักเยอะเอาเป็น speed แล้วกัน up speed เยอะๆหน่อย เอ่อ อ่ะโอเคให้น้องตามนะครับ เก็บไฟเดี๋ยว อ่ะโอเค มาอาเจน นี่นะครับ บริเวณตรงนี้มันเหมือนแบบ ติดติดทะเลทรายนะครับทุกคนแล้วแบบ ผมว่าบรรยากาศมันยังไม่สวยนะ จะมาสร้างบ้านแถวนี้ก็อืม หรือว่าจะดีหรือว่าจะสวย แต่ผมว่าพื้นที่มันยังไม่สวยอ่ะ งั้นผมจะขยับไปแบบ เอ่อ หรือว่าจะอยู่แถวนี้ดีเดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคนผมยังไม่เจอที่แบบชอบที่จะแบบ สร้างบ้านอยู่นะครับ อ่า airdrop มีอะไรอะ ไปดู airdrop ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> โอ้เจนบินช้าจัดอะ ได้มาที่เลเวลเท่าไหร่เนี่ยผมลืมดู อ่า Argentavis เลเวลสองร้อยสามโอเค เพิ่ม speed อย่างเดียวก่อนนะครับตอนนี้ ขอบินไวๆหน่อยนะ <laughs> อ่า airdrop อ่ะโอเคครับทุกคนนี่ผมว่าจะมาสร้างบ้านอยู่แถวๆบริเวณนี้นะ น่าจะอยู่กับประมาณเกือบกลางๆ map ได้นะครับแต่ก็ไม่กลาง map เนาะ อ่ะ ก็ผมก็ดูแล้วเป็นพื้นที่ที่สวยอยู่นะครับ อ่าตรงนั้นมีปราสาทด้วยนะครับแล้วก็สะพานเนาะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับอาจจะไปสร้างบนปราสาทก็ได้นะ ยังไม่รู้นะครับหรือว่าอาจจะสร้างใต้สะพาน นะครับแต่บริเวณนี้ผมสังเกตดูก็คือว่า ผมจะสร้างเป็นแบบชั่วคราวไว้นะครับแบบเวลาเรามาหาจับไดโนเสาร์เนาะแล้วเราก็มาพักไดโนเสาร์ไว้ที่นี่นะครับ จะสร้างบ้านแบบหลายๆโซนนะครับ อ่าเพราะว่าแบบนี้เป็นแมปที่ใหญ่มากนะครับทุกคน จะให้ผมแบบจับไดโนเสาร์แบบทะเลทรายแล้วเอาไปอยู่แบบ โซนทางบ้านผมเนี่ยมันก็โอ้โหไปลำบากจัดอะ <laughs> ยกเว้นพวกมังกรพวกนกนะครับ ส่วนไดโนเสาร์ตัวอื่นๆก็น่าจะไว้แถวโซนนี้ได้นะอาจจะไว้สร้างไว้โซนนี้หนึ่งโซนแล้วก็โซนทางทะเลทรายอีกหนึ่งโซนนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะวันนี้เราก็ได้ เจ้า Argentavis นะครับนี่ตอนนี้ก็เลเวลสองร้อยยี่สิบแล้วนะทุกคนอ่า โอเค โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นคลิปจับเจ้า Argentavis นะครับ ก็แล้วก็สำรวจหาที่สร้าง บ้าน ชั่วคราวไว้อีกนะครับทุกคน อ่าถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่อง N.Chra BU Channel กันด้วยนะครับ ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับอู้หู